รายการสายธารสานใจ โดยฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์ คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبي محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบนะครับแด่พี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแฟนเพจ151เราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกท่านนะครับครับพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้ผมถือว่าเป็นเนียมัต นะครับที่ยิ่งใหญ่ นะครับสำหรับผม นะฮะอย่างมากเพราะวันนี้ได้ทำภารกิจนะครับซึ่งอยู่ในหัวใจมาตลอดนะครับเมื่อเช้าเราไลฟ์สดพี่น้องก็คงได้ติดตามนะครับนั่นช่วง8โมงถึง9โมงที่หน้ามัสยิดกรือเซะเลยเนื่องจากตอนนี้ผมลงพื้นที่นะครับได้รับมอบหมายจากท่านจุฬาราชมนตรีและกรรมการกลางในฐานะเป็นผู้รับผิดชอบฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์ หลังจากที่ผมได้มาดูแลเรื่องน้ำท่วมนะครับก็ทำให้เรานั้นได้มีโอกาสคิดสานต่อนะครับเพราะว่ามาเห็นสภาพของพี่น้องในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในฟาตอนีดารุสลามของเรา นะครับเราอยู่ในพื้นที่กรุงเทพเราทำรายการสายธารสานใจเนี่ยเราพูดถึงคนยากจนนะพี่น้องพอเราพูดถึงคนยากจนปุ๊บเนี่ยเรานึกภาพได้ในระดับหนึ่งแต่เวลาไปเยี่ยมคนยากจนเนี่ยนะบางบ้านก็มีตู้เย็นมีโทรศัพท์มีมือถือก็ถือว่าจนแหละครับพี่น้อง นะแต่เวลามาพูดถึงคนยากจนในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าพี่น้องนึกภาพไม่ออก ถ้าพี่น้องไม่ได้สัมผัส จึงเป็นความจำเป็นที่ผมต้องเอาลูกๆผมมานี่กระฝนจำได้ใช่ไหมฮะกระฝนอินทผลัม นะครับกระฝนอินทผลัมแล้วก็บายินะแล้วก็นิยาครอบครัวมาเพื่อให้เขาได้เห็น นะครับได้เห็นว่าไอ้คำว่าจนในพื้นที่เนี่ยมันเป็นอย่างไร นะครับคำว่าจนในพื้นที่เนี่ยเป็นอย่างไร นะครับเราก็มีคณะทำงานที่สบต.ลงในพื้นที่นะครับประสานผมก็เลยกำหนดใน 3-4 วันนี้นะครับจริงๆเจตนารมณ์คือมาเรื่องนี้มาสายธารสานใจเนี่ยนะครับแต่พอมาแล้วก็เลยใช้โอกาสไลฟ์สดเมื่อเช้าก็มีพี่น้องเข้ามาตอนนี้ก็หลายหมื่นแล้วอัลฮัมดุลิลละห์ครับก็แสดงว่าพี่น้องยังติดตามผมก็ติดตามกับฝนด้วยนะพี่น้อง นะฮะกับฝน พี่น้องครับพอเรามาเนี่ยมันทำให้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพี่น้องซึ่งผมใน 3-4 วันเนี่ยพรุ่งนี้ผมจะไปยะลา มะรืนนี้ไปนราธิวาสวันนี้อยู่ที่ปัตตานีนะครับเวลาช่วงนี้เป็นช่วงที่ไลฟ์สดจริงๆเมื่อเช้าก็เดินสายกัน 2-3 เที่ยวแล้วประมาณ12หลัง12บ้านที่ผมจะไปเยี่ยมเราจะไลฟ์สดสัก วันละหลังพอเดี๋ยวพี่น้องจะหนีหมด วันนี้ฮัมดุลิลละครับพี่น้องผมได้มาเยี่ยมนะครับบ้าน ของชื่ออะไรเอ่ยเนี่ย
นายยาเวกะจิในซักการิยา
สักกริยาชื่อมันนบีเลย นะชื่อมันนบีเลยชื่อสักกริยา นะครับอายุสักกริยาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
Umur mana dah umur?
18 80
ไม่ได้ยินอายุ
อายุ
Umur. Umur berapa tahun dah?
85เนี่ยคือมองตาก็รู้ใจอะว่า
7,
ฮะ
8.
พี่น้องครับ เราได้มาเยี่ยมนะครับเมื่อเช้าเราไปเยี่ยมเด็ก ตอนนี้เรามาเยี่ยมคนแก่ นะครับคนแก่ซึ่งใช้ชีวิต เหมือนกับโดดเดี่ยวแต่ยังโชคดีที่มีหลานชายนะครับซึ่งหลานชายเองก็เป็นเด็กกำพร้ามาหลายปีแล้วก็อยู่ช่วยนะครับถามว่าเรียนหรือเปล่าบอกตอนนี้เรียนกศน.อยู่ นะครับวันนี้คนที่พาเรามาก็คือท่านกอเตบนะครับของมัสยิดแล้วก็มีครูตาดิกาเป็นผู้ประสานงาน นะฮะเป็นผู้ประสานงาน พี่น้องครับสิ่งที่เราได้มาสัมผัส นะครับสัมผัสไม่ได้อยู่ดีจะไปบ้านนั้นบ้านนี้นะฮะเรามีคณะทำงานมาดูอยากจะให้พี่น้องได้เห็นสภาพที่เรากำลังนั่งกันเนี่ย นะครับจริงๆจะขึ้นมาอีกหลายคนนะกลัวโหพี่น้องรู้จักโหไหมโหคือพลุดลงไปแล้วขึ้นมาไม่ได้นะครับ นี่แหละครับคือพื้นไอ้พื้นไม่เท่าไหร่แหละครับเพราะงูไม่มาเพราะว่า ฮัจยีสกริยานะยีสกริยาเนี่ยแกเป็นหมองูงูไม่กล้ามาแต่พี่น้องดูข้างบน คณะทำงานถ่ายข้างบนนู้น นี่ถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ยนะครับพี่น้องก็จะบอกว่าเป็น สถาปนิกสถาปัตยกรรมเพื่อที่จะรับแสงในยามค่ำคืนแต่ถ้าเป็นที่นี่พี่น้องฝนตกประจำ นะพี่น้องเคยเห็นคนนอนแล้วต้องกางร่มไหม นะเป็นของแปลกอันซีนพี่น้องแต่ที่นี่ถ้าฝนตกต้องกางร่มใช่ไหมทำไมกางก็เปียก เปียกหมดเลย เห็นไหมผมคุยให้บรรยากาศมันเหมือนสนุกตลกแต่โดยความเป็นจริงของชีวิตพี่น้องมันไม่สนุกอย่างที่ผมพูดหรอก นะครับชีวิตคนอายุ80กว่าคนหนึ่งนะครับยังดีที่มีหลานมาช่วยดูแล นะครับมีหลานมาช่วยดูแล นะผมก็เลยถามหลานว่าเดี๋ยวเผื่อมีคนก็จะช่วยเรื่องเงินเรื่องทอง นะฮะ ก็ขอดูบัญชีเปิดมา พอเปิดมาปุ๊บโหมีเงินเป็นหมื่นนี่มีเงินอยู่10,000ถามไปถามมาเบิกใช้ทุกวันพี่น้อง10,000เนี่ยตั้ง5ปีที่แล้ว นะครับมีอยู่หมื่นมา5ปีที่แล้วพอถามว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่คงสัก1,000ได้ นะครับแต่ตัวเองก็ทำงานบ้าง และพี่น้องในสภาวะของฟาตอนีบ้านเราตอนนี้โควิดก็หนัก งานการก็ลำบาก นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอด นะครับอยากจะถ่ายทอด เวลาเราเรียนศาสนาเวลาเราพูดกันในคุตบะห์เนี่ยนะฮะพี่น้องมุสลิมคือพี่น้องกัน เราเป็นเรือนร่างเดียวกันแต่พี่น้องเห็นนะครับว่าวันนี้เรือนร่างของเราอยู่อย่างไร ก็ฝนขายอินทผลัมกินขายไม่ออกกินอินทผลัมจนอ้วน นะครับแต่ว่า พี่น้องของเราอีกคนหนึ่ง อยู่อย่างลำบากพี่น้อง อยู่อย่างลำบากยังดีว่ายังมี ผู้หลักผู้ใหญ่คอยประสานงานมีท่านคอเตะเมื่อกี้ก็เจอท่านอิหมัมมีครูนะครับที่ท่านดูแลเรื่องเกี่ยวกับฟันดูอีนตาดิกานะครับก็คอยดูแลบ้างก็ได้ในระดับหนึ่งทุกคนก็มีภาระ พี่น้องครับผมเชิญชวน นะครับ สมุดเล่มนี้ นะครับถือว่าเป็น สมุดแบงค์ที่มีค่าสำหรับคนครอบครัวนี้ซึ่งอยู่กันสองคน สภาพบ้านไม่ต้องพูดถึงนะฮะสังกะสีผุๆหลังคาก็ทะลุปุโปร่งพื้นก็อย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยฮะผมไม่อยากทุบมากทุบหน้าเดี๋ยวเขาต้องชดใช้ นะครับนี่พอทุบปุ๊บก็เทือนเลยพี่น้อง พี่น้องครับ เราเป็นสื่อกลางผมมาตั้งสะพานบุญ นะครับผมอาจจะใช้เงินของฝ่ายบริจาคไปบ้างบางส่วน นะครับบางส่วนแล้วที่เหลือนะครับพี่น้องก็เป็นหน้าที่ของพี่น้อง เป็นหน้าที่คนละ50 บาทคนละ100 บาทเท่าไหร่ก็ได้พี่น้องโอนเข้ามาในบัญชีเลขนี้ ไม่ใช่บัญชีผมนะครับเป็นบัญชีของหลานชายซึ่งมีนามว่าฮาเรฟแวกือจิ ฮาเรฟได้เงินเนี่ยจะต้องมาดูแชร์ไหมหรือใช้คนเดียว
ดูแล
ฮะ
ต้องดูแลแหละ
ดูแลอะไรบ้างเอามานั่งใกล้ๆเอามานั่งใกล้ๆได้ดูแลอะไรบ้างไหนมาว่าที่วันหนึ่ง อันนี้จะเก็บไว้กินหรือจะให้อาจารย์ อันนี้จะเก็บไว้กินหรือจะให้อาจารย์
ของเขาอาจารย์เอาแล้วก็ได้
เราถาม ไม่ได้ไหม เอาไปเก็บไว้ มากระเสถือไว้ ถ้าได้เงินเนี่ยจะดูแลยังไง
ดูแล
กินวันเท่าไหร่กินวันเท่าไหร่วันหนึ่งเนี่ยเราทานอาหารเท่าไหร่สองคน
ประมาณไม่ถึง100
ไม่ถึงร้อยแล้วทำงานได้วันเท่าไหร่
วันละ300
โอ้พอเหลือได้เหลือนี่งั้น งานมีทุกวันไหม
บางครั้งก็มีบางครั้งไม่มี
อ๋อแล้วถ้าได้เงินอยากจะทำอะไรบ้างอยากจะซื้อโทรศัพท์มือถือ Oppo สักอันหรือว่าจะซื้อหลังคาหรือถ้าได้เงินมาเนี่ยสัก 3,000 เนี่ยจะทำอะไร
3,000ก็สร้างห้องน้ำ
3,000 เนี่ยสร้างห้องน้ำได้เหรอหรอที่มูลนิธิเท่าไหร่
ทำเองทำ
ไหนห้องน้ำเป็นไง
ไม่ทำเองอ่ะ
อ๋อทำเองนะห้องน้ำไม่เป็นไง
ไม่มี
เอาไม่มีอ๋อแล้วแชร์ทำไงอ่ะ
นะ บางครั้งก็ไปบ้านย่า
โหก็ขี้แตกพอดีกว่าจะไปถึง ถ้าได้สัก 5,000 ทำอะไร เมื่อกี้ 3,000 ทำห้องน้ำ 5,000 ทำอะไร คิดเยอะเคยได้ไหม 5,000 เนี่ย
เคย
อ้าวเคยก็คิดให้ออกสิ เคยได้จากใคร 5,000
ฮะ
5,000 ได้จากใคร
ทำงานบ้าง
อ๋อทำงาน หยาดเหงื่อที่ต้องแลกไป ถ้าได้ 5,000 จะทำอะไร ทำอะไรให้แชร์ พาแชร์ไปดูหนัง
ไม่
ไม่เอา
สร้างบ้านนี่แหละ
<laughs> ซ่อมแซมบ้านนะซ่อมแซมบ้าน พี่น้องครับเราคุยกันให้บรรยากาศมันดูดีนะฮะแต่จริงๆถ้าพี่น้องมาเห็น นะครับพี่น้องที่หลับที่นอนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีของใหม่หรอกนี่ถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยผมก็จะเอาของที่มูลนิธิมาให้ได้บ้างแต่นี่เราเดินทางมาไกลนะครับจากกรุงเทพแต่เราก็พยายามที่จะเป็นสื่อกลางให้พี่น้องได้มีส่วนเป็นเครือข่ายให้พี่น้องได้มีส่วนอย่าไปมองว่าเด็กหนุ่มๆแชร์คนเดียวเลี้ยงไม่ได้งานเองก็ไม่มีพี่น้อง นะครับทุกบ้านเป็นอย่างนี้ ทุกบ้านเป็นอย่างนี้ นะฮะแต่ว่าในสภาพที่ต้องดูแลแล้วก็สุขภาพก็ไม่ดีด้วยต้องไปหาหมอไหม
ไป
เป็นอะไรบ้างอ่ะ
หอบมั่งแล้วก็โรคประจำตัว
เช่นโรคประจำตัวเป็นไง
หอบ
หอบหิ้ว
หอบ เหมือน หายใจไม่ทัน
อ๋อนึกว่าหอบแล้วหิ้วไปไม่ใช่หอบโอเค <coughs> พี่น้องครับเดี๋ยวเราขึ้นเลขบัญชีตามนี้ นะครับเอาอย่างนี้ถ้าเกิดมีคนก็จะให้เงินเราเนี่ยเพื่อช่วย นะเพื่อช่วยเราดูแลแชร์เนี่ยคิดว่าอยากจะได้สักเท่าไหร่วันเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไม่รู้เลยจะเขาจะให้ยังไง ไม่อยากได้เหรอ
อยากได้
อยากว่า
แล้วแต่เขาจะให้
500พอไหม
ก็ แล้วแต่เขา
1,000 อ่ะ 1,000 2,000ใช้ได้กี่วัน สมมติได้เลย 2,000 เนี่ยเราใช้ได้กี่วันกับแชร์2คนอ่ะ
เป็นเดือนได้นะ
โอ้งี้ถ้า 2,000 เดือนหนึ่งถ้า10,000ก็ได้เกือบปีสิ
เราไม่ค่อยกินน่ะไม่ค่อยกินอะไร
โอ้นั่นแหละแชร์ถึงผอม แล้วไม่ได้ซื้อให้กินแล้วเอาคืนไหม ไปกินเลย กินไปยามีไหม
แม่
Terima kasih lah, terima kasih lah. มีต้องกินยาอะไรไหม
ยาต้องกินทุกวันน่ะ
โอ้ยนี่มีเช็คด้วยนี่ อ๋อไม่ใช่ กินทุกวันยาอะไรเป็นยาหอบ
หอบ ใช่
อ๋อต้องฉีดหายใจออกพี่น้องครับเราคุยเพื่อที่จะได้ให้พี่น้องได้เห็นสภาพนะครับ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เงินพี่น้องแล้วจะไปหาหมอก็ต้องนั่งรถไปไกล ก็เสียค่ารถอีกเพราะฉะนั้นมีคนถามว่าทำไมเด็กคนนี้ไม่ทำงานบางทีไปทำงานก็ไม่ได้ทุกวันเพราะต้องดูแล นะครับดูแล บอกถ้ามีเงินสัก 2-3 พันจะทำห้องน้ำถามแล้วห้องน้ำเก็บเก่าเป็นยังไงไม่มีก็ต้องไปอาศัยคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งแรกนะครับที่ผมถามว่าถ้ามีเงินแล้วจะทำอะไรห้องน้ำ 3,000 นี่ทำห้องน้ำได้ไหม
ก็ได้
3,000 ห้องน้ำเสร็จทำเอง
ทำเองทำเอง
ทำเองอะไรเองและที่เหลือก็ซื้อยาบ้าง ซื้ออะไรมาปิดตรงนี้อาจจะทำเป็นพลาสติกหนาๆปิดไว้ก่อนก็ได้หรืออาจซื้อกระเบื้องมาเสริมทำเองไหมอย่างนี้
ไม่เป็นยังไม่เป็น
หาคนที่ทำเป็นมาถามก็จ้างเขาขอเขาถูกๆหน่อยนะก็ บายินะอยู่ไหนลูกบายินะบายินะเอาเงินมา นี่อันนี้เป็นเงินจากคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย นะแล้วเขาก็รับบริจาคจากเพจเนี้ยคนเขาบริจาคมา อันนี้เอาไปเท่าธนาคาร นะแล้วพอหลังจากนั้นมีโทรศัพท์ไหม เดี๋ยวขอจดเบอร์กันไว้แล้วเดี๋ยวพอเราออกรายการแล้วจะโทรมาถามว่ามีคนบริจาคมาอีกไหมหลังจากนั้น เท่าไหร่เนี่ยในนี้ นับดูที่นับดูเท่าไหร่ นับเป็นไหมเรียนปเรียนชั้นไหนละ
มอต้น
ไม่เรียนชั้นไหนชั้นล่างหรือชั้นบน ที่เรียนอยู่เนี่ยชั้นล่างหรือชั้นบน
ชั้นล่าง
ชั้นล่างชั้นล่างลองนับดูลองนับดูเท่าไหร่ละ อันนี้ไม่ได้ให้เราไปกินไปเที่ยวนะเก็บแล้วมาดูแลแชร์ด้วยเราก็ใช้ได้ด้วย กี่ร้อยล่ะ เอาออกไม่ได้เอาออกเดี๋ยวคนแย่ง นับข้างใน
Lebih gelar dua lek.
เยอะไปไหม
เยอะ
เยอะเยอะเอาคืน เยอะเยอะเอาแค่จะเอาแค่ไหนล่ะเนี่ยเอาให้เอาแค่ไหน จะเอาแค่ไหนเนี่ยจะเอาแค่ไหนที่เหลือคืนมาเอาแค่ที่เอาเท่าที่เอาที่เหลือคืนมา เอาเท่าที่เอาอ่ะ จะเอาแค่ไหน ทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะ
จำไม่ได้ละ
เอานับสิ พี่น้องครับ นี่คือเงินที่พี่น้องร่วมกันบริจาคนี่คือเงินที่ นะครับกรรมการกลางสมทบมานี่คือเงินที่หลายๆคนสมทบมา พอเตะไปไหนเนี่ย
Berapa dek?
มึง
Ha?
แล้วจะเอาเท่าไหร่มืออยู่ในมือเนี่ยจะเอาเท่าไหร่
Terima kasih dek, terima kasih nak semua lah.
จะเอาเท่าไหร่
ให้ค่าให้ทั้งหมดก็terima kasih
ไม่ถามไม่จะให้ทั้งหมดถามว่าจะเอาเท่าไหร่ ฮะ
ฮะ
จะเอาเท่าไหร่ในเนี้ยจะเอาเท่าไหร่
5,000ก็พอละ
5,000ก็พอละ
สร้างห้องน้ำ
เอาไป 5,000 5,000ก็พอละ อันนี้ 5,000 นะ อันนี้ให้แชร์อีก 5,000 แล้วเดี๋ยวก็ไปรวมกันในบัญชีนี้ เข้าใจไหม เอาไปเข้าบัญชีแล้วก็ดูแลแชร์ให้ดีนะแล้วก็เราก็เรียนให้จบมีงานก็ทำ นะแชร์ไม่สบายก็มาดูแลแชร์เข้าใจไหมแล้วตั้งใจเป็นเด็กดีละหมาดหรือเปล่า ทำให้ครบนะนี่จะถึงรอมฎอนแล้วขอดูอาเยอะๆนะเพราะฉะนั้นการได้เงินวันนี้สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร ชุกรต่ออัลเลาะห์มากๆขอบคุณอัลเลาะห์มากๆที่อัลเลาะห์ได้ให้มาเข้าใจไหมคุยไม่ออกเลยทำไมอ่ะ ดีใจไหม
ดีจ้ะ
ชุกรอัลเลาะห์มากๆนะเอาไปพี่น้องครับเชิญชวนนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะได้ในส่วนนี้ไป มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับมันอาจจะไม่ได้ทำให้ชีวิตอะไรดีขึ้นมากแต่ชีวิตจะดีขึ้นถ้าพี่น้องร่วมกันบริจาคสำหรับวันนี้เงินจำนวน 10,000 นี้ที่ผมรับมาอามานะมาก็จะมาดูแล เริ่มต้นบางส่วนพอหลังจากนั้นเราก็มาช่วยกันต่อเด็กคนนี้ก็ไม่ใช่เด็กไม่ใส่ใจเรียนกศน.นะครับแล้วก็ทำงานแต่เวลาที่จะทำงานก็ต้องมาดูแชร์ด้วยนะก็ฮัมดุลิลละห์นะครับผมพาลูกๆมาพาคณะทำงานมา เพื่อให้ได้เห็นว่าชีวิตที่อื่นเป็นอย่างไรแล้วผมก็จะมาถ่ายทอดชีวิตนี้นะครับให้กับพี่น้องได้เห็นความเป็นจริงนะครับเดี๋ยวจากนี้ไปเราก็จะไปอีกบ้านหนึ่งซึ่งเดี๋ยวก็คงจะไลฟ์สดอีกนิดนึงหยุดตรงนี้แล้วไปดูตรงนู้นนะครับและทุกวันผมจะไลฟ์สดให้พี่น้องดูว่าบ้านละนิดเมื่อเช้าพอดีเหนื่อยจากเรื่องกรือเซะนะครับก็ไปมา3บ้านแล้ว3บ้านก็คนละสภาพเลยนะครับพี่น้อง บ้านที่สองก็คล้ายๆนี่นอนติดเตียงใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะไปออกให้ในโอกาสต่อๆไปอินชาอัลลอฮ์นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอบคุณแชร์ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสนะขอบคุณในหลานชายชื่อ ฮาเลฟนะครับที่ทำให้เราได้มีโอกาสมาแสดงความเป็นเรือนร่างเดียวกันถึงแม้ว่ามันจะน้อยนิด นะครับแต่ก็เป็นโอกาส นะครับขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทานความรักความเมตตาความสุขความจำเริญพี่น้องที่มีกำลังก็บริจาคมาที่น้องไม่มีกำลังก็ด้วยกันขอดุอากันเข้ามาเพื่อให้เขาได้นะครับได้อยู่ในสถานพ้นจากการทดสอบในสภาพเช่นนี้นะครับวันนี้ขอจากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์